มันก็สดๆเหี่ยวๆนะครับนี่หัวเล็กๆเอาออกด้วยแล้วก็นี่ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นะคะ แป๊บ นี่ต้องไงเดี๋ยวต้องโชว์นะอากุ๊กเนี่ยตอนนี้อากุ๊กดังกว่าหนูอีกหนูเห็นใน YouTube มีคนดูเป็นแสนเลยไม่ได้เลยคนเนี่ยนี่นะคะนี่นะคะดูได้นะคะนี่ดูนะนี่คนนี้เองนี่ ค่ะแล้วมีทั้งหอมถุงกระดาษแล้วก็หอมจุกนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนหอมจุกอันนี้จะเป็นเบอร์รองเลยเนาะเพราะว่าโดนฝนนะเนาะตอนถอนไม่ทันนะคะแต่ว่าปลูกได้เลยนะคะหัวอย่างนี้ปลูกได้เลยนี่อันนี้ปลูกได้เลยแล้วก็อันนี้ต้องปลูกกลางพฤษภาเนาะหัวใหญ่ ถึงจะหัวเล็กก็หัวใหญ่ก็ดีทั้งสองแบบค่ะแต่ว่าถ้าใครปลูกเร็วก็เอาหัวย่อมไปก่อนเนาะจะได้ขึ้นไวๆ ส่วนหัวใหญ่ๆไว้ใช้กลางพฤษภาไปนะคะนี่ แน่นอนคนนี้ต้องคนนี้นะคะนี่แน่นอนไอไปดู YouTube อาของอากุ๊กคนดูสงสัยไง อารมณ์ทุกวันนี้รถเคอรี่หมดรถจับเด็กทุกวันเลยนะคะ ไม่มีสีส้มมีแต่สีดำ แน่นอน เขาเป็นของใครอ่ะ อ๋อน้องป๊อปมาเหรอ ตามอัธยาศัยที่รัก <laughs> ความหัวหน้าโนตบนุ่นไง
ต่อด้วยพระสิทธิ
ฟัง อารมณ์รถเก็บหอมของเคอรี่ทุกวันนี้ไม่มีสีส้มนะคะเหมือนอารมณ์รถจับเด็กหลังเลิกเรียนอ่ะไอ้น้องคนนี้โดนจับมานะคะนี่ ไอ้น้อง เขาไปลักพาตัวน้องมาใช่ไหม บ้านอยู่ไหนบอกพี่ดิ
ประสิทธิ์
<laughs> รุ่นนะครับแล้ววันนี้ที่เรากวาง19ค่ะนี่นะคะ แม่แป๊บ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  ลูกค้า